เออมันมีแบบผับ หุ่นหมีมาแล้วหุ่นหมีหุ่นหมีหุ่นหมีน่ารักจะตายหุ่นหมีเห็นไหมล่ะหุ่นหมี เห็นไหมล่ะ
ตัวแม่เหรอ
เออหุ่นหมีน่ารักจะตายเห็นไหม อืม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  สวย ตรงนี้อ้วนสวย
Hello anyone right there
ชุดมันสวยนะแม่เนาะ
สวัสดีค่ะ ใครอยู่ตรงนั้นกดไลค์หนึ่ง
ชอบหุ่นนะชอบ
ช่วยรายงานด้วยค่ะว่าใคร
ชอบชุดรุ่นพี่ขงอ่ะ
สวัสดีค่ะ
รุ่นพี่ขงอ่ะ มีอากาศมีน้ำ
มาริสาเลิกงานแล้วตอนนี้
รุ่นเก่าเหรอ
เออรุ่นเก่าอ่ะรุ่นพี่ขง
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอดูว่าใครอยู่ตรงนั้น
เอาไม่มีมาเหรอ
อาจจะมีเพลงเสียงดังนิดนึง แต่เดี๋ยวจะลบไลฟ์สดนี้นะ เดี๋ยวจะลบอยู่นะ เดี๋ยวจะลบอยู่นะ
เออกลับไปกินบ้าน
อ่ะอย่าลืมนะคะ Super Chat นะคะ มีแล้วตอนนี้ Super Chat แล้วก็ Super Sticker ให้ของขวัญกันมาได้นะคะอู้ หน้าไม่ไหวมาก Super Chat Super Sticker กดได้เลยนะคะ ตรงนี้ ส่วนใครที่เป็นสมาชิกก็จะได้เสื้อของ อ่าโลโก้ช่องนะคะ สมาชิกก็จะได้เสื้อของ อ่าโลโก้ช่อง เดี๋ยวขออนุญาตดูคอมเมนต์ก่อน หาคอมเมนต์ไม่เจอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ไปเปิดเอ่อโฆษณายังไงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาตเปิดโฆษณาก่อนได้ไหมอ่ะ ใครที่มีเอ่อ
ชุดแบบนี้ชุดเท่าไหร่
วันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะคะ ใครที่จะเชิญไป
มันมีสีอะไรบ้าง
ร่วมสนุกร้องเพลงที่ Use Voice บอกมาริสามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาริสาจะไป
เหรอสีแดง
บอกมาริสามาได้เลยนะพรุ่งนี้มาริสาจะไปเนอะ เดี๋ยวแป๊บนึงมันตั้งค่ายังไงก่อน ใครที่อยากจะสนับสนุนในส่วนของช่องของMalisaThailandบุรีรัมย์ เป็นสมาชิกก็ได้หรือว่าจะเป็น Super Chat ก็ได้ Super Sticker ได้หมดเลยนะคะ
อ่าเครื่องแกงหมูไข่เจียวค่ะ
ได้หมดเลย ที่สติกเกอร์เดี๋ยวจะทำวิดีโอเกี่ยวกับอ่า
หมูไม่เผ็ด
Super Sticker ให้นะคะ Super Thanks ด้วย เดี๋ยวดูก่อนนะ วิดีโอนี้อาจจะลบนะ เพราะว่ามันมีเพลงอยู่ด้านหลัง ไม่แน่ใจว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า
แต่มันเยอะมาก มันเยอะมาก
ตอนนี้เลิกงานแล้วนะคะมานั่งกินข้าวกัน
ปลาดุกกลาง
ตอนนี้มาริสาอยู่ที่เกาะสมุยนะคะเป็นเวลาเที่ยงคืนหกนาที
หมูไหม ของวุฒิไหม
ไม่รู้อ่ะอะไรอ่ะ
คืออะไร กะเพราหมู
เครื่องแกงปะละ
ข้าวแกงหมู
เครื่องแกงหมู อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดโฆษณาก่อนละกันนะคะ
ไม่ไม่หวานเลยอ่ะ
เดี๋ยวเปิดโฆษณาแป๊บนึง
เค็มนะพ่อค้าติดเค็มก็หมดอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
เออ
น้องวินนะคะ
ขอจานให้หน่อย
น้องวินเกาะสมุยนี่ดูเลย
ซับผ้า
สามชั้นผัดพริกแกงแล้วก็กุนเชียงด้วย
เชียง
แล้วก็ไข่ดาวนะคะ พร้อมน้ำซุป ทุกคนอยู่กันที่นี่ หลังจากเลิกงานเราก็มาทานข้าวกันนะคะ
พี่เมย์ลองนี้ก็
อ่ะ
เออ
เดี๋ยวขอเปิด ขอเปิดโฆษณาแป๊บนึง
พูดแกก็พูด
ได้เลยเอา
เจ้าหญิงอิซาเบลล่าถึงพูดไม่ได้
ได้เลยแล้ว
โอเค เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครที่อยากจะสมัครสมาชิกในช่องของMalisaThailandบุรีรัมย์แล้วก็ จะ support ก็กดที่
กับไข่
ปุ่มสีฟ้าตรงนี้ได้เลย โอเค แกงส้มน่ากินมาก ใครที่มาเกาะสมุยนะ ต้องมาแวะมาที่นี่นะ น้องวินนะ บอกเลย อ่ะ เดี๋ยวจะไลฟ์ไลฟ์อีก สามนาทีนะคะ แป๊บเดียว
เขาไม่ได้ใส่ไข่เจียวหรอก
พูดคุยกันมาได้ค่ะ อยู่ไหนกันบ้าง พูดกันมาเลยนะคะ
อุ้ยแม่
ไม่เลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะแม่
ไม่สุดแต่มันยังติดยังติดที่ผ่า
แต่ป้าก็กินยาแก้เสร็จไหม
ก็ยังผ่านไม่ได้ ไม่ได้เลย
ได้
แดงเลยนะแม่นะ
อืม
แกงส้มอร่อย
อร่อยมากค่ะ
วันนั้นป้าสั่งมาแกงส้มเค็มเค็ม
สั่งผัดพริกแกงเหรอ ถ้าป้าสั่งผัดพริกแกงเหรอเพื่อน
นะ
สั่งผัดพริกแกงเหรอ ไม่เผ็ดเหรอ
มาค่ะ
ไม่เผ็ดวันนี้ไม่เผ็ดวันนี้ได้
มาแล้วค่ะ มาสมุยต้องมาที่นี่ มาสมุยต้องมาที่นี่จริงๆ
พริกแกงหมูกรอบ
ครั้งหนึ่ง อร่อยมาก อาหารไทยคือเลิศ พาสามี พาแฟนพาฝรั่งมาได้เลย
ยังยัง ถ้าผ่าคู่อยู่
ใช่เพราะถ้ากินยาแก้เสร็จแล้วมันยุบมันก็โอเคแต่ถ้ากินยาแก้
มันเริ่มตึงแล้วนะ
ไม่เอาอะไร
เสร็จ ผัดพริกผัดพริกหมูผัดพริกหยวก
มันดูเริ่มตึงแล้วนะ
ผัดพริกหยวกหมู ผัดพริกหยวกแถวบ้านข้าวไข่ไหม
ไม่เอา แล้วกินยาแก้เสร็จแล้วมันยุบก็โอเคแต่ถ้ากินยา
กินยาแก้เสร็จมันต้องยุบอยู่แล้ว
ถ้ากินอยู่
แต่มันผ่าไม่ได้
เอาอะไรแม่
แต่ถ้ามันออกมาเป็นหัวเนี้ยหมอเขาดูแล้วเขาจับ ถ้ามันเป็นหัวมา
แต่มันแดงขนาดนั้นแล้วว่ามันไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ไม่ยังไม่ได้
มันไม่ผ่า
ไปมาแล้ว
น่ากลัวมาก
มันหัวมันมีไม่เต็มที่อ่ะ
เอายาไปกินเลยวางไปเลยยา
เราออกไม่ได้ มันไม่เหมือนวันแรกวันแรกที่โทรมาจับอะ
รู้สึกตาปิดเลยนะตาปิดไปเลยอ่ะ ใช่ มันเริ่มปิดตั้งแต่คืนสุดท้ายเข้าปาก
เออ
อืม
ไม่นั่งแล้วกูจะนั่งนั่งไปกูกลับแล้วกูไม่อยู่แล้ว
แล้วนี่คืออะไร
อันนี้คือกุนเชียงนะคะ แล้วจิ้ม Guys, you know, LadyBoy eating afterward. LadyBoy eating afterward is like barbecue. It's all like um, you know, Thai food and favorite thing spicy. That's it.
ทำไม
ทีนั้นถ้าเกิดอาการจะหยุดก็ให้หยุดเพราะเราเข้าใจแหละอยากจะหยุดไปอ่ะ
ใช่
หยุดเซ่
ถ้ามันอยากอยู่ก็ปล่อยให้มันอยู่ไปสิ
มันหยุดแล้วใครขั้น เขาเรียกแต่ผมมันก็สรวนอ่ะ แต่ก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้าจะหยุดก็หยุดไปแต่ถ้าไม่หยุดก็ขอบมือ เพราะเดี๋ยวอาการจะสรวน
คุณหลานก็อยู่
ก็ไม่มีคนขั้นไง แล้วถ้าเราจะมีสำรอง ตัวขั้นนี่ มันก็จะแบบ
เท้าใช่ไหม
เราก็ต้องเอาตัว ไปนี่
ใช่
Because soup for you too. If you are be here,
เพราะอย่างน้อยยังมีคนที่เราขั้นเราทำได้ทำอะไรได้
you can have a soup.
เขาเขาส่งข้อความแล้วเขาไม่พูด
ดูอย่างนี้รู้เลยว่าหนัก
เอาไปไม่เอาไป
จริงๆยังไง
อืม So good. น้องวิน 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 Alright, guys. I'm going now. I'm going to have some dinner with friends. See you next video, guys. Subscribe, ring the bell, and support us. Bye.
แล้วมีบอยแล้ว